สวัสดีครับ อยู่ผมซินฮะจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันในอีเวนต์นะฮะ Egg Hunt 2020 นั่นเองนะครับ วันนี้ฮะเราอยู่กันใน map นะครับ Build a Boat นั่นเองนะครับ ก็เป็น map ที่เราสามารถ create นะครับเรือของตัวเองเนี่ยมานะครับผ่านด่านต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ โดยอีเวนต์นะครับในครั้งนี้จะตามล่าไข่ก็คือนะครับให้เราเอาไข่มาก่อนนะฮะในช่องเก็บของนั่นเองนะครับ เอาไข่มาวางนะนะครับแล้วก็สร้างเรือของตัวเองสักลำหนึ่งที่คิดว่าแข็งแรงที่สุดนะครับเพื่อจะไปตะลุยนะครับ ซึ่งนะครับพอเราผ่านด่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีมังกรมาคาบนะครับไข่ของเราแล้วก็พาเราไปเอาไข่นะครับ อีเวนต์ในครั้งนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะอันนี้ก็เป็นเรือนะครับที่น้องทีมงานกู create ขึ้นมานะครับใช้มันสมองทั้งหมด create มาแล้วนะครับว่าเรือลำนี้ไปได้แน่นอนนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ให้วางไข่1อันนะครับนะใครมากัน 4-5 คนก็วางสัก 4-5 อัน แต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับมังกรจะมาคาบไข่เนี่ยประมาณ 2 อันเท่านั้นนะครับ แนะนำว่า ให้ทำกันทีละ2คนนะครับถึงจะได้นะ นี่ฮะมังกรจะมาแล้วมันก็จะมาคาบไข่เราไปแล้วก็พาตัวเราไปด้วยนะครับ พาไปแบบนี้เลยนะ นี่ฮะพาไปแล้วนะครับ แล้วก็โปรยเราลงไปนะครับ บนปราสาทนั่นเองนะครับ ส่วนด้านในนี้นะครับก็จะมีไข่นะครับ ที่เราจะมาเอานั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับไข่ของ Build a Boat นี่ถือได้ว่าสวยมากๆนะครับ นี่เสร็จแล้วนะฮะได้แล้วนะครับ เป็นไข่ที่สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าหน้าตาไข่เต็มๆเป็นยังไงครับผมไปดูกันเลย let's go.
원하는 대로 다 가질 거야. 그게 바로 내 꿈일 테니까. 변한 건 없어. 버티고 버텨. 내 꿈은 더 단단해질 테니 다시 시작해.